สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีของที่จะมาอวดให้ทุกคนดูครับ จริงๆแล้วอ่ะผมก็โดนป้ายยามาครับ แต่พอได้ลองใช้แล้ว รู้สึกว่าติดใจก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับสำหรับใครที่สนใจมองหาจอสำหรับเล่นเกมครับ วันนี้ผมมีสินค้าตัวนี้เลยครับ ก็คือตัว BenQ MOBIUZ EX3210U ครับ แล้วก็พระเอกของเราครับผม มอนิเตอร์ BenQ EX3210U ครับ มาพร้อมกับสีขาวดูดีมีสไตล์ครับ เหตุผลที่ผมชอบเล่นเกมคอนโซลเลยนะครับ ก็คือเรื่องของภาพนี่แหละครับ ยิ่งเป็นเกมที่มีฝุ่นหรือควันเนี่ย มันยิ่งเพิ่มอรรถรสในการเล่นได้อย่างมาก ซึ่งจอตัวนี้ช่วยเสริมได้เป็นอย่างดีครับด้วยความพิเศษของจอ BenQ MOBIUZ EX3210U นะครับ ที่เขาเป็นจอ IPS 4K 144 Hz ภาพสวยคมชัด ให้ความรู้สึกเหมือนเข้าไปอยู่ในเกม และยิ่งเกมที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับ เวลาผมได้อัดคู่ต่อสู้เนี่ย ความคมชัดของภาพมันเพิ่มอรรถรสสุดๆครับ นอกจากความคมชัดยังมีความลื่นไหลของภาพที่ช่วยให้บรรยากาศมีมิติมากขึ้นในแง่ของความสวยงามนั้นพูดได้เลยว่าโดดเด่นมาก มีการใช้โทนสีส้มตัดกับสีเมทัลลิกที่มาพร้อมกับขอบจอที่บางกว่าเดิมสำหรับสายดองเกมนะครับที่มีเกมอยากเล่นเยอะ ซึ่งแต่ละเกมเนี่ยต้องคอยมาปรับ setting ค่าจอใหม่ให้ปวดหัว บอกลาปัญหานี้ไปได้เลยครับ เพราะว่าเขามี preset ที่ให้เราปรับเปลี่ยนได้ง่ายมาก ถ้าใครเบื่อการตั้งค่าที่มีมาให้ ก็สามารถไปดาวน์โหลด preset ของคนอื่นได้ที่ Color Shuttle เลยครับใครที่เล่นทั้ง PC และคอนโซลต้องเจอกับปัญหาตั้งค่าจอใหม่ ทาง BenQ ก็มีโหมดที่เรียกว่า Scenario Mapping ที่ช่วยปรับการตั้งค่าให้คล้ายกับแพลตฟอร์มก่อนหน้าที่ได้ตั้งค่าไว้ และที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็คือลำโพง Subwoofer Plus และไมโครโฟนที่ติดมากับจอ นอกจากคุณภาพเสียงที่ดีแล้ว ไมโครโฟนยังมีระบบตัดเสียงรอบข้างได้อีกด้วย สรุปแล้วจอนี้เหมาะกับใคร ถ้าคุณชอบเล่นเกมที่บรรยากาศมีรายละเอียดฝุ่นควันเยอะๆ ต้องการหน้าจอที่ปรับแต่งได้สำหรับเพิ่มอรรถรสให้กับเกมหรือภาพยนตร์ ผมว่า BenQ MOBIUZ EX3210U ตอบโจทย์ครับสำหรับใครอยากให้ผมรีวิวของที่ผมใช้หรือของที่ผมสนใจก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ